วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปซอมบี้กัน เย่เย่เย่จื้อจื้ออ่ะ มาดูกัน เราก็จะใช้ปืนยิงมันยิงซอมบี้ทราย โอ้ นี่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 อย่ามายุ่งกับฉันนะฉันจะฆ่าแก ไอ้พวกบ้า ไปช่วยเพื่อนก่อนงั้นให้เพื่อนเป็นไรกันน่ะ นี่ เราต้องจัดการซอมบี้ โอเค นี่จะอันนี้ซอมบี้เล็กๆกันกักตดอ่ะ มันกักไปไหนรู้ไหม โอเคเลย เดี๋ยว อืม ฉันจะฆ่าแก จะฆ่าแก ไม่อยู่กับฉันนะเดี๋ยวฉันตาย โอ้ยช่วยด้วย ไม่น่าพูดเลยว่ากาก ตดไม่จริง มาละมาละมันมาละมันจะฆ่าเรา ตายแล้วไม่ตาย อืม ช่วยตัวเองก่อนเถอะตอนเนี้ย ฉันจะฆ่าตัวเอง ไม่สิฉันต้องช่วยตัวเองก่อน ตอนนี้เราไม่ควรช่วยใคร เอ้ย เราต้องช่วยตัวเอง แต่แล้วเยอะจัง เยอะจัดตอนนี้ ช่วยด้วยให้ฉันจะตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห รู้ไหมนะ ฉันตาย ฉันตายในหนึ่งนาทีแรก โอ้เจอเพื่อนด้วย เพื่อน แล้วก็ตายเหรอ เราก็ตายเหมือนกันนะ รู้หรือเปล่า ไม่รู้ อ้าว โดนเมิน ไม่นะ ฉันโดนเมิน กระโดด กระโดด กระโดดล้อ game over โอเค จบเกมแล้วไปเลือกกัน เลือกอันนี้ดีกว่า มันไม่มีภาพแต่ก็จะเลือก อ่ะ เลือกอันนี้ ตอนนี้เด้อ อันนี้ก็คือมีหกคนที่เลือก อ่ะ โอเค อืม เมื่อไหร่จะเริ่มเกมสักทีอ่ะ ด่านที่หนึ่งแล้ว ตาที่หนึ่ง ตาที่หนึ่ง มีปืนนะ นี่ นี่จัดการซะ อืม ฉันจะจัดการมัน นี่ แกต้องโดนฆ่า ไอ้พวกซอมบี้ฝูงใหญ่ ฉันจะกินแก นี่ก็เหมือนกัน ซอมบี้ทราย ไปซอมบี้ อย่า ขอร้อง นี่ฉันจะยิงแก อืม นี่จัดการ ตัวเดียวคือจัดการเป็นชั่วโมง แต่ถ้าเป็นฝูงนั้นล่ะ จะจัดการซะนานเท่าไหร่ล่ะ โอ้ my god อืม จัดการ จัดการซอมบี้ ไอ้รู้นะ ว่าแกตายยากอะ ฉันก็จะฆ่าแกอยู่ดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด กดผิด เดี๋ยว อืม ยิงมัน อืม โอ้ย ได้แล้ว ไป ไม่นะ โอ้ กล้องฉันบั๊กอะ เอาขอเอาเกมไปเข้าใหม่แป๊บ โอเค ฉันจะรอ ใช่ ฉันจะรอ อืม สวยจัง เมื่อกี้ฉันเลิกอันนี้ โอเค อุ๊ย ตกใจหมดเลยอ่ะ โอ้โห ตรงนี้ อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ อือหือ เกุเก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  วักลี เธอ สวยจัง เอาชุดมาจากไหนอะน่ะ ดูดาบิจูสโดเดตา กูเวกูเวกูเวอันนี้เหมือนเดิม อืม เราต้องมาฝั่งนี้ เออ ต้องอย่างนี้ เออ ต้องอย่างนี้ ดิจะเอาที่ปั๊มน้ำมัน ง่าย เอ้ย ไปเร็ว หยิบปืนพร้อมแล้วอ่ะนี่ เดี๋ยวซอมบี้ เดี๋ยวเชฟเปิดดูจะไปดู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  ซิมปูจิมปู จัดการ นี่ อืมฉันจะจัดการแกให้หมด แกอย่าบังอาจทำร้ายคน ไอ้พวกบ้านี่ ฮ่าฮ่าให้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันที ช่วยฉันทีช่วยฉันด้วยใครก็ได้ช่วยฉันทีขอร้องละ คือไม่มีใครช่วย ซอมบี้มาตรงนั้นนั่นไง ยศ โอ้โห ก็มีปืนด้วย นี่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 จัดการเลย จัดการเลย อืม อืมโอเคเลย โอ้ อืม จัดการจัดการเลย ฮ่าฮ่าจะจะแก่ ไอ้ซอมบี้บ้า แกต้องตายไอ้ซอมบี้ ซอมบี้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  อืม เดี๋ยว เดี๋ยวนะ แล้วว่าข้างล่างมันมีอะไรแปลกๆอ่ะ ฉันเหมือนเห็นอ๋อไม่ใช่เอ้ย ฉันเห็น นั่นด้วยตัวนั้น นี่จัดการไปเลย แกก็เหมือนกันนะออกไป นี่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 เฮ้ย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 ซอมบี้สลามมาจากไหนเนี่ย โอ้ my god ช่วยฉันด้วย ซอมบี้ตามฉันอยู่ ไม่นะ ซอมบี้อะไรอ่ะ ทำไมตามติดฉันขนาดนั้น อืม พวกแก พวกแกจะต้องตาย ฝูงเนี่ยจะตายก่อน โอเคเลย ตาสุดท้ายแล้ว จึ๊บ นั่นไงซอมบี้ ไม่พวกมนุษย์ให้เรากินซะดีๆ ไม่ฉันไม่ยอมให้เลือดกับแก ไอ้ซอมบี้บ้า อืม อืม โอเคเลย อืม การจัดการ อืมตายแล้วตายแล้ว อ่ะ หกแล้ว ฉันต้องยิงอันนี้คือตาสุดท้ายของฉันอ่ะ ไม่ตัวแตก เมื่อกี้ตัวแตกต่อหน้าต่อตาฉันเลยอ่ะ ไงล่ะกระตุ้ยทีเอ็มเล่น บวกทุกอย่าง เจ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  เจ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  โลลิปับโลลิปับ เหมือนฉันติ้งต้องยังไงไม่รู้ ไปแล้ว ฉันจะจัดการพวกแก พวกแกบังอาจมาทำแบบนี้กับฉัน ไปแกไปแกไปแก โอเคอ่ะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้วออกไป อืม